สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปสุวรรณภูมินะคะกำลังจะไปไหว้ศาลพญานาคค่ะ ศาล4ทิศ5แห่งวัน มีที่ไหนบ้าง เดี๋ยวเราจะพากันไป ติดตามชมกันได้เลยนะคะ เราออกจากถนนพระราม 9 ใช้เส้นทางกรุงเทพชลบุรีสายใหม่นะคะ เพื่อไปสุวรรณภูมิ ข้างหน้านี้เราจะเห็นป้ายอาคารผู้โดยสาร ให้เราเลี้ยวซ้ายไปทางศูนย์การขนส่งสาธารณะนะคะ เราเลี้ยวซ้ายมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเจอตึกการบินไทย เราก็ขับตรงไปเรื่อยๆ แต่เราจะไปที่แรกก่อนคือศาลใหม่ค่ะ เพราะตอนนี้เรามา 5 โมงเย็นแล้ว เดี๋ยวศาลใหม่กับศาลท้าววิรุณปักเข สองศาลนี้จะมืดมากค่ะ ให้เราขับไปทางออกบางนาตราดนะคะ ซึ่งจะเป็นทางเข้าทางเดียวกับศาลพญามุจลินค่ะ ถึงข้างหน้านี้ซ้ายมือเราจะเห็นแบรีเออร์นะคะ เลี้ยวเข้าไปเลยค่ะ ข้างหน้าซ้ายมือเราจะเห็นศาลพญามุจลินนะคะ แต่เราจะค่อยกลับมาไหว้ทีหลัง เข้าไปไหว้ข้างในก่อนค่ะ ซึ่งจะเป็นศาลใหม่ที่เขาเรียกว่าศาลพ่อปู่กับศาลท้าววิรุณปักเขค่ะ พอเราขับเข้ามาเรื่อยๆ เราก็จะเจอสะพานนี้นะคะ ให้ขับลอดใต้สะพานไปค่ะ ออกมาข้างหน้าจะมีแบรีเออร์สีแดงนะคะ ให้เราเลี้ยวไปทางขวาค่ะ แล้วก็เข้าซ้ายตรงนี้ค่ะ เลี้ยวซ้ายไปค่ะ จะมีป้ายคำว่าทางเข้า ขวามือ ขับตรงเข้าไปเลยค่ะ ข้างหน้าจะมีป้อมยามอยู่ขวามือนะคะ ให้เราลดกระจกลงและขับรถช้าๆ ตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลของสุวรรณภูมิค่ะ ข้างในนี้จะมี2ศาลนะคะ คือศาลท้าววิรุณปักเข และศาลใหม่ค่ะ ที่เรียกว่าศาลปู่ ถึงตรงนี้ข้างหน้าจะเป็นทางแยกนะคะ เราจะเห็นมีทางซ้ายกับมีทางขวา ให้เราเลือกไปทางซ้ายค่ะ เพราะทางซ้ายจะเป็นทางเข้า และทางขวาก็จะเป็นทางออกค่ะ เดินรถทางเดียวค่ะ เราขับเข้ามาสัก 2-3 นาที เราจะเจอแยกใหญ่ ด้านซ้ายมือนี่นะคะ เป็นทางไปศาลท้าววิรุฬปักเขค่ะ แต่ให้เราตรงไปก่อน เพื่อที่เราจะไปศาลใหม่ที่เป็นศาลปู่นะคะ เพราะบริเวณนี้ค่อนข้างมืดค่ะ ตอนหลังจากพระอาทิตย์ตกแล้วจะไม่มีไฟส่องข้างทางเลยค่ะ และค่อนข้างเปลี่ยว เราจะเจอสะพานนี้นะคะ เล็กๆ ขับตรงเข้าไปเลยค่ะ ทางนี้ถ้าใครมาตอนกลางคืนไม่แนะนำนะคะ เพราะมืดมากอาจจะเกิดอันตรายได้ ขับมาประมาณสัก 5 นาที เราจะเจอลานจอดเครื่องบินนะคะ ข้างหน้าจะมีแยก ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปทางซ้ายมือค่ะ เลี้ยวเข้าไปเลยค่ะ ถนนค่อนข้างจะขรุขระ ขับด้วยความระมัดระวังนะคะ ถนนข้างในนี้แนะนำว่าถ้าเป็นรถสูงหรือรถ 4 wheel จะขับง่ายกว่าค่ะ ส่วนรถเก๋งหรือรถโหลดทั้งหลาย โหลดเตี้ยทั้งหลาย ขับค่อนข้างยากค่ะในนี้ มาถึงตรงนี้แล้ว จะเป็นทางแยกให้เราไปทางขวานะคะ จุดสังเกตคือต้นไทรต้นนี้ค่ะ เลี้ยวไปทางขวาขับไปตามทางเลยค่ะ อย่างที่บอกค่ะ ทางจะเป็นหลุมเป็นบ่อ เราต้องขับอย่างระมัดระวังนะคะ ข้างหน้าเราจะเห็นต้นไทรใหญ่นะคะ ตรงนั้นค่ะ คือจุดตั้งศาลใหม่ศาลปู่ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะลงไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณนี้กันค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ศาลใหญ่ของสุวรรณภูมินะคะ เป็นศาลที่รวม ทั้งพระพุทธแล้วก็แม่นางตะเคียนพญานาคาและพญานาคีนะคะ ก็จะอยู่ที่ศาลนี้ ข้างหน้านี้เป็นศาลแม่นางตะเคียนนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะไปข้างในศาลใหญ่กันก่อนค่ะ เพื่อที่จะไปไหว้พระพุทธก่อนที่จะขอพรตามลำดับถัดไปนะคะ เมื่อเดินเข้ามาเราจะเจอสามศาลนี้นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระก่อนค่ะ จะมีพระพุทธประจำอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นพระปรางนาคปกค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มไหว้จุดนี้เป็นจุดแรก หลังจากนั้นเราถึงจะไปไหว้ศาลปู่สามศาล และไหว้ศาลแม่นางตะเคียนด้านนอกตามลำดับค่ะ ว่ากันว่าศาลปู่แห่งใหม่นี้เกิดจากการที่มีคนถูกรางวัล 30 ล้านค่ะ แล้วมาสร้างถวายปู่ เพิ่งจะสร้างเสร็จช่วงกุมภามีนาปี 65 ที่ผ่านมานี้เองอะค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนทราบข้อมูลการสร้างศาลปู่แห่งใหม่ที่ถูกต้องก็คอมเมนต์กันได้นะคะ
ก็สถานที่แห่งนี้นะคะ พี่ท่านหนึ่งได้เล่าว่าตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก ถ้าเกิดมาขอแล้วก็ให้ตั้งใจขอนะคะ
ไหว้ข้างในเสร็จแล้วก่อนกลับอย่าลืมไหว้แม่นางตะเคียนก่อนนะคะ เสร็จจากการไหว้ศาลปู่แล้วเราก็มาศาลท้าววิรุฬปักเขต่อค่ะ ก็ขับออกมาทางเดิมนะคะ เจอแยกใหญ่ เลี้ยวขวาค่ะ เราจะเห็นสองทางแยกเหมือนเดิมนะคะ ให้เราเข้าช่องทางซ้ายมือ บริเวณนี้ให้เราระวังหน่อยนะคะ เพราะพื้นที่บริเวณนี้จะมีรถใหญ่เข้าออกประจำค่ะ โอเค เราเข้ามาด้านซ้ายมือแล้ว เราก็ขับไปเรื่อยๆตามถนนนะคะ ข้างหน้าเราจะเห็นตึกสีขาวสีฟ้า ให้จำตึกนี้ไว้นะคะ แปลว่าเรากำลังจะไปศาลท้าววิรุฬปักเขค่ะ ขับตรงไปเลยค่ะ เราจะเห็นว่าตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกนะคะ เราต้องทำเวลาหน่อยค่ะ เพราะค่อนข้างจะมืดและเปลี่ยว มาถึงทางแยกตรงนี้ให้เราขับตรงไปค่ะ จะเป็นถนนกึ่งลูกรังนะคะ ขับไปเรื่อยๆเราขับเข้ามาประมาณ 3-4 นาที เราก็จะเจอป้ายสีเหลืองด้านซ้ายมือเป็นบัมสปีดตรงนี้นะคะ ให้เราเตรียมเลี้ยวซ้ายข้างหน้าได้เลยค่ะ นี่ค่ะ บัมสปีด แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปตรงนี้ได้เลยค่ะ จะเป็นแยกแรกนะคะ หลังจากที่เราเข้ามาในถนนกึ่งลูกรังตรงนี้แล้วค่ะ ขับตรงเข้าไปจนสุดทางค่ะ
เมื่อเราขับตรงเข้ามาก่อนจะสุดทางเราจะเห็นรั้วสีขาวนะคะ ให้เราเลี้ยวขวาไปค่ะ ไปทางนี้ตามทางเลยค่ะ ปลายทางตรงนั้นจะเป็นศาลท้าววิรุณปักเขค่ะ ศาลท้าววิรุณปักเขมหานาคราชเจ้า ศาลนี้จะอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของสนามบินสุวรรณภูมินะคะ เมื่อเราขอพรท้าววิรุณปักเขเรียบร้อยแล้ว ทางด้านซ้ายมือก็จะมีศาลตากับยายอยู่นะคะ ตรงนี้เราก็สามารถมาขอพรได้ค่ะ เสร็จจากการไหว้ท้าววิรุณปักเขตรงนี้แล้วนะคะ เราก็ออกมาจากพื้นที่ส่วนบุคคลค่ะ ก็กลับไปทางเดิมลอดใต้สะพานเหมือนเดิมนะคะ เราจะกลับมาเพื่อออกมาไหว้ศาลพญามุจลินกันค่ะ พอขับออกมาใกล้จะออกถนนใหญ่แล้ว ให้เพื่อนๆชะลอรถนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวจอดรถก่อนที่จะออกสู่ถนนใหญ่ แล้วเราก็มาถึงศาลพญามุจลินนาคราชแล้วนะคะ ศาลนี้จะตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ ขอพรพญามุจลินเสร็จแล้ว ก็อย่าลืมไปไหว้ศาลตากับยายที่อยู่ข้างหลังศาลนะคะ ก็มีความเชื่อกันนะคะว่าสถานที่ตั้งของสนามบินสุวรรณภูมินี้เดิมเป็นหนองงูเห่า มีการรื้อถอนศาลออกไป 2-3 พันแห่งและย้ายวัดไปอีกหนึ่งวัด ระหว่างการก่อสร้างทำให้สถานที่นี้เป็นสถานที่แรง และมีสัมภเวสีเยอะ ก็เลยเกิดการตั้งศาลพญานาคทั้ง4ทิศเพื่อควบคุมความแรงของพื้นที่ ถึงตอนนี้ก็เหลืออีก2ศาลสุดท้ายนะคะ แล้วเรากำลังจะมุ่งหน้าไปทางออกอ่อนนุชค่ะ ให้เพื่อนๆตั้ง Navigator เป็นสถานีตำรวจสุวรรณภูมิได้เลยนะคะ ศาลพญานาคถัดไปจะอยู่ตรงข้ามกับสถานีตำรวจสุวรรณภูมิค่ะ ข้างหน้าจะเป็นสะพานข้ามออกไปอ่อนนุชนะคะ แต่เราเบี่ยงซ้ายออกมา เพื่อที่เราจะไปศาลพญานาค จุดนี้เราตรงไปค่ะ แล้วก็กลับรถ ศาลจะอยู่ตรงข้ามกับสถานีตำรวจสุวรรณภูมิ เราจะเห็นไฟส่องสว่างนะคะ แล้วก็ขับเข้าไปเลยค่ะ ทิศนี้เป็นทิศที่ 3สำหรับเราคืนนี้นะคะ อยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ จะเป็นที่ตั้งของศาลพญาอนันตนาคราชเจ้าวิสุทธิเทวา ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับสถานีตำรวจสุวรรณภูมิค่ะ จะอยู่ติดกับสนามปั่นจักรยานเจริญสุขมงคลจิตค่ะ ลำดับการไหว้ศาลของเราก็เหมือนเดิมนะคะ เริ่มจากไหว้ศาลพญานาคก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปไหว้ศาลตายายด้านหลังค่ะ และเราก็มาถึงทิศที่ 4 ศาลสุดท้ายของค่ำคืนนี้ค่ะ จะอยู่ตรงข้ามกับศูนย์ไปรษณีย์สุวรรณภูมิค่ะ จะเป็นศาลขององค์นาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวา จะตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ ค่ำคืนนี้เราก็ขอพรกับศาลพญานาค 4 ทิศ 5 แห่งของสุวรรณภูมิครบแล้วนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ ส่วนครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนอีก ติดตามกันได้เลยค่ะ กับ Journey Mar สวัสดีค่ะ